ตอนนี้เนี่ยที่ดินต่างจังหวัดกำลังลุกเป็นไฟนะครับนอกจากโครงการรถไฟความเร็วสูงที่กระจายไปทั่วประเทศแล้ว บรรดาเจ้าสัวเนี่ยต่างปัดฝุ่นที่ดินของพวกเขาหลักหมื่นไร่นะครับในการพัฒนาเพื่อที่จะลดเรื่องของตัวภาษีด้วยเรียกว่าใครมีที่ดินโชคดีจังหวัดไหนกันจะมาเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคีมาผมนักทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ที่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปที่ผมชวนคุยเรื่องของที่ดินต่างจังหวัดนะครับที่จะเติบโตราคาก้าวกระโดดเพราะจะมีโครงการทั้งภาครัฐนะครับรวมถึงโครงการของภาคเอกชนอย่างเช่นของเครือเจ้าสัวอีกด้วยครับล่าสุดนะครับมีข่าวที่ว่าเจ้าสัวเจริญเนี่ยเตรียมพลิกที่ดินตรงบริเวณอยุธยานะครับพื้นที่มากกว่า 20,000 ไร่นะจะทำเป็นตัวสปอร์ตแลนด์ครบวงจรเลยครับอย่างแรกต้องขอพูดก่อนนะครับว่าบรรดาเจ้าสัวเนี่ยก็เก็บที่ดินต่างจังหวัดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่าครอบครัวที่ถือที่ดินเป็นอันดับ 2 ของประเทศก็คือเครือ CP นั่นเองนะครับครอบครองไปกว่า 200,000 ไร่ และอันดับ1เนี่ยเป็นใครไม่ได้นะครับก็คือทางเครือของทางคุณเจริญนั่นเองนะครับครอบครองไปกว่า 630,000 ไร่เลยครับและแน่นอนว่าพื้นที่มากมายขนาดนี้เนี่ยมันก็กระจายไปในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงทางในเครือของเจ้าสัวเนี่ยก็มีบริษัทค่อนข้างเยอะแยะมากมายทั้งเกี่ยวกับการเกษตรทั้งเกี่ยวกับการคุมวัตถุดิบนะครับในการแปรรูปเรื่องของเครื่องดื่มเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีพื้นที่ดินค่อนข้างเยอะครับอีกทั้งช่วงนี้มันมีอีเวนต์เรื่องของการที่รถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะกระจายไปทั่วประเทศนะครับทั้งในฝั่งของภาคอีสานขึ้นไปยังทางสปป.ลาวรวมถึงจีนนี่นะครับรวมถึงภาคเหนือเนี่ยไปยังนครสวรรค์พิษณุโลกก็มีเช่นเดียวกัน EEC นี่ก็มีนะครับภาคใต้เองก็มีเช่นเดียวกันเนี่ยทำให้การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์บริษัทต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มจะฟูสะพรั่งมากยิ่งขึ้นครับก็เรียกว่าการขับเคลื่อนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานภาครัฐตรงนี้เนี่ยทำให้ทางเครือดังๆนะครับเช่นศุภาลัยเนี่ยก็เล็งเห็นนะโอกาสในต่างจังหวัดโดยทางดร.ประทีปเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าในต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มมีโอกาสที่เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งมีโครงข่ายรถไฟเนี่ยเข้ากระจายไปตามหัวเมืองต่างๆนานาแล้วยกอย่างเช่นนะครับถ้าเราอยู่ในชานเมืองกรุงเทพเนี่ยราคาบ้านอาจจะประมาณ 5-6 ล้านถูกไหมฮะแต่ถ้าเราเถิบไปหน่อยเนี่ยที่อยุธยานะครับใกล้เคียงกันนะราคาบ้านจะเหลือเพียงแค่3ล้านบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็นั่งตัวรถไฟเนี่ยเข้าสู่ใจกลางเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอีกด้วย1คือบ้านเนี่ยราคาถูกกว่าการเป็นเท่าตัวนะครับแถมค่าครองชีพยังต่ำกว่ามากอีกด้วยครับพูดง่ายๆคือว่าที่อยู่อาศัยนี่ครับจะค่อนข้างที่จะขยับออกไปข้างนอกเมืองไม่ได้แค่บริเวณปริมณฑลหรือว่ารอบๆกรุงเทพเท่านั้นแต่จะเป็นตามหัวเมืองรอบๆกรุงเทพด้วยได้แก่ทางอยุธยาฉะเชิงเทราอะไรพวกนี้ครับก็คือจังหวัดที่มีตัวรถไฟเข้าสู่นะครับและอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินที่มีการเพิ่มขึ้นในช่วงหลังๆด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าปัญหาการจัดเก็บภาษีตรงนี้เนี่ยแม้ทั้งการรถไฟยังปวดหัวเลยครับคำถามคือเจ้าสัวเจริญเนี่ยนะครับก็มีที่ดินที่มากถึง 600,000 ไร่เนี่ยนะฮะก็ต้องทำการปัดฝุ่นครับเอาที่ดินเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจนะฮะเพื่อที่จะไม่โดนภาษี แรงๆนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีการประมูลที่ดินพื้นที่กว่า 4.3 พันไร่ตรงบางนาตราดไปนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าจะทำเป็นตัวนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าโซนตรงแถวนั้นเนี่ยมันเป็นโซนของโลจิสติกนะครับ เป็น hub เป็นโกดังขนส่งก็คือไปทาง EEC ก็ง่าย ทางสนามบินเองก็ง่าย เข้ากรุงเทพเองก็ง่าย ไปฉะเชิงเทราก็ได้ แต่ถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่าที่ดินบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็มีความคลับคล้ายคลับคลากับสมุทรปราการนะ รวมถึงแถวบางนาด้วยนะครับ ตรงนี้มันเป็นใกล้สุวรรณภูมินะแล้วก็มีโลจิสติกที่ค่อนข้างดีเป็นโกดังนะครับ แต่หากดูจากแผนที่จะเห็นภาพว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้างบนเลยนะก็เรียกว่าเถิบจากปทุมธานีนนทบุรีไปแค่นิดเดียวนะครับซึ่งปทุมกับนนท์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นปริมณฑลนะก็ตอนนี้เนี่ยบ้านช่องก็เต็มไปหมดแล้วนะครับถ้าหากดูเรื่องของแนวเส้นทางหลักนะครับซุปเปอร์ไฮเวย์แนวเส้นขนส่งเนี่ยมันจะขึ้นไปยังข้างบนนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ไปเป็น hub ตรงแถวๆนี้ แล้วก็เริ่มกระจายสินค้าออกไปทางภาคเหนือฝั่งนี้ทางซ้ายนะครับและฝั่งขวานี่คือภาคอีสานครับจะเห็นว่าอยุธยาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เป็นโกดังสินค้านะครับเป็น hub โลจิสติกสำคัญอยู่แล้วในฝั่งของภาคเหนือนะครับผมถึงบอกไงว่าตรงนี้อยุธยาเนี่ยมันค่อนข้างคลับคล้ายกับแถบสมุทรปราการใกล้เคียงกับทางบางนาตราดนั่นเองครับซึ่งถ้าถามว่าทางเครือเจ้าสัวเจริญเนี่ยเขาเล่นในเกมเกมนี้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกมเกมนี้อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือตรงนิคมอุตสาหกรรมตรงแถบบางนาตราดตรงพื้นที่ดินของ AQ เก่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยอยุธยาเนี่ยหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่าตรงศูนย์การสินค้าของทางไทยเบฟเนี่ยก็อยู่แถวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวตลาดต่อยอดครับตลาดต่อยอดนี่ไม่เหมือนโกดังสินค้านะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลาง hub การขนส่งการ trading แถวนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางของทาง AEC ครับเรียกว่าเป็นทั้งศูนย์การสินค้าแล้วก็ศูนย์แสดงสินค้าด้วยครับซึ่งพื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่ที่ 300,000 ตารางเมตรเลยนะครับแล้วก็ลงทุนไปกว่า 6,000 ล้าน ก็เป็นโกดังติดถนนเส้นหลักนะครับที่มีขนาดใหญ่โตโอฬารมากๆครับหากพูดถึงตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่ใกล้เคียงกับบริเวณนี้เนี่ยก็ได้แก่รถไฟฟ้าเส้นสีแดงนะครับก็เป็นเส้น Airport Link นะฮะที่เชื่อมต่อ 3 สนามบินนะดอนเมืองนะครับปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่ยิงยาวตรงไปถึงแถวรังสิตนะฮะและในอนาคตเนี่ยอาจจะยิงยาวต่อไปนะครับจนถึงอยุธยานู่นเลยนะครับก็เรียกว่าอยู่ในบริเวณที่เป็น hub ของโลจิสติกของการขนส่งของกรสินค้าอยู่แถบๆนี้หมดเลยครับและแน่นอนนะครับว่าตลาดต่อยอดเนี่ยก็อยู่ในบริเวณของแนวรถไฟนะครับแล้วก็แนวการจัดส่งสินค้าแถบอยุธยาอีกด้วยครับแล้วก็นอกจากตัวรถไฟฟ้านะครับจะมีตัวรถไฟความเร็วสูงนะที่จะสร้างขึ้นในอนาคตอีกด้วย หลายคนจะคุ้นชินในฝั่งของตัว EEC เป็นอย่างดีนะครับก็คือมีรถไฟความเร็วสูงจากฝั่งนี้เชื่อม3สนามบินเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นเครือ CP เขาประมูลไปได้นะส่วนสายที่เป็นสีแดงตรงนี้เนี่ยครับที่ขึ้นไปนครราชสีมาแล้วก็ตรงไปยังสปป.ลาวแล้วก็ขึ้นไปยังคุนหมิงเนี่ยอันนี้ก็เป็นของทางจีนนะครับและเส้นสีฟ้าตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเส้นที่ออกไปทางภาคเหนือครับนครสวรรค์พิษณุโลกลพบุรีซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยก็เป็นของค่ายญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่ว่าลองสังเกตดูไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นทางตรงไหนเนี่ยทั้ง3สายเนี่ยก็จะอยู่บรรจบที่พระนครศรีอยุธยาทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนเป็นจุดทางแยกนะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่าความสำคัญของพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับในฝั่งของการเป็นโลจิสติกในฝั่งของการเป็นจุดการสินค้าเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆมีทั้งรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่เข้ามารวมถึงนะครับรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ ลากผ่านหลายเส้นอีกด้วยลองนึกภาพนะครับว่าเจ้าสัวเจริญเนี่ยมีที่ตรงนี้กว่า 20,000 ไร่นะครับโอ้โหรวยจริงๆครับซึ่งตัวบริเวณนี้นะครับนอกจากที่ดินแล้วเนี่ยยังมีตัวบริษัทของเครือเจ้าสัวอยู่ในแถวนี้ด้วยนะครับเช่นบริษัทเบียร์ทิพย์เบเวอรี่ครับ 1991 จำกัด ก็เรียกว่าเป็นถิ่นของเครือเจ้าสัวในแถบอยุธยาก็ไม่ผิดนักกันนะครับแต่นอกจากที่ที่เป็นโกดังสินค้าพวกนี้นะครับก็ยังมีที่ดินที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นแม่น้ำเส้นใหญ่นะครับที่ก็ลากผ่านหลายจังหวัดนะแล้วก็มาจบที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งนั้นเนี่ยก็ผ่านตัวของอยุธยาอีกด้วยและเจ้าสัวนะครับก็เตรียมจะพลิกที่ดินนะครับกว่า 20,000 ไร่นะที่ติดตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับทำเป็นตัว Sportland แบบครบวงจรครับ Sportland คืออะไรนะครับก็คือเป็นเหมือนศูนย์ฝึกพัฒนาคนทางด้านกีฬา แล้วก็จะมีที่พักอาศัยในเรื่องของคอนโดมิเนียม แล้วก็เน้นไปทางฝั่งของกีฬานะครับเช่นผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชนะครับแล้วก็มีการสร้างสนามกอล์ฟอยู่ในบริเวณนี้อีกด้วยนะครับเรียกว่ามาตรฐานในระดับโลกและ18 หลุมเรียบร้อยครับจากการรายงานได้บอกว่าอาจจะเอาตรงอดีตสนามม้าตรงนางเลิ้งนี่นะครับย้ายไปตรงฝั่งของอยุธยาอีกด้วยนะคือหลายคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่านางเลิ้งปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะพื้นที่กว่า 216 ไร่นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยนะฮะถ้าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยไปแวะชมกันได้ครับหากพูดถึงสปอร์ตแลนด์ใหญ่ๆหลายคนจะนึกถึงตัวบุรีรัมย์นะครับที่มีศูนย์แข่งรถมีสนามกีฬามีเตะฟุตบอลอะไรเยอะเนี่ยนะครับแต่ในฝั่งของทางเครือเจ้าสัวเนี่ยก็มองว่าอยุธยาเนี่ยใกล้กว่าเยอะเลยนะเอาจริงๆคนที่ชอบออกกำลังกายตีกอล์ฟเนี่ยก็มีทุกคนส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพมหานครนะครับแต่จะไปถึงบุรีรัมย์เลยอาจจะไกลนะเอาอยุธยานี่แหละนะครับใกล้กรุงเทพนะครับแล้วที่ดินค่อนข้างเยอะกว่า 20,000 ไร่ด้วยอีกทางนึงครับมีเรื่องของตัวรถไฟนะฮะแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยที่เข้าเมืองได้สะดวกผมว่าคล้ายๆกับตรงโคราชคล้ายๆกับตรงเขาใหญ่เลยนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าธุรกิจในเครือของเจ้าสัวเนี่ยในบริเวณอยุธยาเนี่ยก็มีเยอะนะครับเช่นโรงงานผลิตเบียร์ช้างนะครับโรงงานผลิตปุ๋ยตามงกุฎตลาดต่อยอดอะไรแบบนี้และด้วยความที่เป็นอยุธยาเนี่ยมันมีความเป็นแม่น้ำนะครับรวมถึงทางรถไฟจะมาในอนาคตแล้วก็ทางบกอีกด้วยก็เรียกว่าเหมาะกับการเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่มีทุกช่องทางเลยนะบกน้ำรางอะไรเงี้ยฮะแต่ต้องบอกกันว่าเรื่องอยุธยานะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเมืองเก่านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นโบราณสถานสำคัญของโลกและพื้นที่ที่เป็นเมืองเก่านี่นะครับก็ได้ขึ้นทะเบียนต่อมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็การคาดการณ์ว่าถ้ารถไฟความเร็วสูงจะมาเนี่ยมันจะกระทบไหมกับการก่อสร้างโครงสร้างดั้งเดิมถ้าดูจากภาพจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตรงนี้คือแนวเส้นรถไฟความเร็วสูงนะที่ตั้งสถานีตรงนี้นะครับแล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เป็นโซนเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับอันนี้ก็น่าสนใจว่าจะทำยังไงให้ลงตัวทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝั่งของฝั่งอนุรักษ์นะครับรวมถึงฝั่งของเศรษฐกิจอีกด้วยอันนี้ยังค่อนข้างมีหลายมุมมองนะครับบางคนก็มองว่าโอ้จะทำให้เมืองเก่าเนี่ยแย่นะครับบางคนก็บอกว่าถ้าไปที่อื่นเนี่ยนะเหมือนก็แบบถ่วงความเจริญครับเมืองดีๆอยู่แล้วเนี่ยทำไมรถไฟไม่เข้าไปในเมืองไปอ้อมหลบเมืองทำไมนะครับอันนี้ก็ต้องหาจุดร่วมตรงกลางให้มันดีทั้งคู่นะครับก็คืออยากจะให้เมืองเก่าเนี่ยนะมันดีอยู่เดิมไม่เสื่อมเสียแถมถ้ามันมีรถไฟเนี่ยต่างชาติก็จะเดินทางมาเที่ยวได้ง่ายขึ้นนะครับปัจจุบันอยุธยาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะแต่การเดินทางเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ทางบกเดินทางค่อนข้างยากนะครับแล้วถ้ามันมีรถไฟเนี่ยต่างชาติยิ่งชอบเลยเพราะต่างชาติจะชอบเดินทางผ่านรถไฟเป็นสำคัญนะครับงั้นผมมองว่าถ้ามันทำให้ ลงใกล้ๆตรงโบราณสถานตรงที่ท่องเที่ยวได้เนี่ยมันจะดีมากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าต้องอย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุทำให้แบบโบราณสถานเสื่อมโทรมหรือว่าพังไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในจังหวัดที่เจ้าสัวเจริญเนี่ยมีที่ดินนะครับเพราะว่าเขามีหลายแปลงมากๆทั่วประเทศไทยเลยอีกแปลงหนึ่งในใหญ่เนี่ยที่มีเป็นหมื่นไร่ก็ตรงแถวชะอำตรงแถวฝั่งลงไปใต้นะครับอีกทั้งเชียงใหม่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเจ้าเจริญเนี่ยก็บอกว่า36 ปีนะครับเก็บสะสมที่ดินเชียงใหม่กว่า100 ไร่นะครับลงทุนเนี่ยหลายหมื่นล้านเลยทีเดียวนะก็เรียกว่าเป็นคนชอบอสังหากันอยู่แล้วนะครับใครในวงการนั้นก็รู้ดีว่าเจ้าสัวเนี่ยชอบสะสมที่ดินนะครับตามหัวเมืองสำคัญนะครับแล้วก็มีแนวทางการเติบโตในอนาคตที่แบบอย่างเช่นรถรางมอเตอร์เวย์นะครับรวมถึงในโซนที่เป็นท่องเที่ยวสนามบินอีกด้วยขณะเจ้าสัวเนี่ยยังต้องเก็บที่ดินมากว่า30 กว่าปีเลยนะครับแหมถ้าเรา landlord สมัยใหม่เนี่ยก็ต้องสะสมเก็บตั้งแต่เนิ่นๆครับแต่สุดท้ายแล้วก็ตามนะครับการพัฒนามาถึงเนี่ยยังไงอยุธยาต้องเจริญมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับทั้ง developer ที่เขาไปทำโครงการบ้านจัดสรรคนกรุงเทพอาจจะซื้อบ้านแถวอยุธยามากขึ้นก็ได้เพราะว่าเดินทางเข้าสะดวกนะครับรวมถึงมี hub มี sport club ก็จะเป็นแหล่งพักผ่อนคล้ายๆกับเขาใหญ่ในอนาคตก็เป็นไปได้เพื่อนๆคิดเห็นว่าไงบ้างล่ะชอบไหมหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลา1วินาทีนะฮะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสไปตอนนี้ฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับถ้าใครมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมาปลดล็อกในวงการการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับซื้อที่แบบว่าถือนานกว่ารวยก่อนถือแล้วได้ค่าเช่าตอนต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องห้ามพลาดสัมมนานี้นะครับกด add ที่ @kim property live ข้างล่างได้เลยนะครับรวมถึงตอนนี้ล่าสุดมีสัมมนาของคุณเมียเจาวลานะครับเป็นเจ้าของโรงแรมโดยใช้แฟรนไชส์ B2 สำหรับคนที่ชอบรายได้ที่มั่นคงนะครับก็เป็นวันที่17 กุมภาพันธ์ใครจะเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยแนว B2 นะก็กด add ไลน์ครั้งนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนและสุดท้ายครับถือเล่นกว่าก็เลยก่อนจะคลิปหน้าครับสวัสดีครับ